สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ยูตุ้มสายเลาะนะครับผม อี พี นี้ผมจะมาทำเมนูแซ่บๆให้สู่เจ้าเบิงเด้อเมนูที่ว่านี่ก็คือมาม่าโอเครสเผ็ดนะครับ กับหมึกโวยวายนะครับเนาะก่อนอื่นเราก็มาผ่าท้องหมึกโวยวายเอาหมึกดำๆมันออกนะครับเนาะอ่ะผ่าแล้วแล้วเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่แล้ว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 นี่อ่ะ หลังจากนั้นครับบัดทีนี้อ่ะเปิดแก๊สครับเปิดแก๊ส เออแล้วก็ข้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำแก้วหนึ่ง ใส่น้ำแก้วที่สอง แล้วก็แก้วที่สาม มาม่าครับมาม่าโอเคสามหอมมึงโยนหันเสแตกกันยังครับบัดทีนี้ฮะ สีกครับสีกบัดทีนี้สีกสีกมาม่าสีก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 เออ สีกแล้วก็แกะออกมาครับบัดทีนี้โอ้ยทั้งแกะทั้งสีกเราเบาแนวได้บุนี่ นะสามห่อนะครับผมเนาะโอ้สองห่อก็อิ่มเลยล่ะน้ำเดือดแล้วก็ลวกเส้นครับบัดทีนี้ลวกเส้นมาม่าโอเคครับโอ้ยเส้นเหนียวนุ่มเส้นใหญ่พร้อม นะเส้นใหญ่ก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปครับบัดทีนี้เนาะตักใส่ถ้วยก็มาใส่เครื่องปรุงเข้าไปเนาะบ่ต้องปรุงหยังหลายครับมาม่าโอเคมันแซ่บอยู่แล้ว นะ อ่ะคนครับบัดทีนี้คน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 ให้เข้ากันเนาะคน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 แล้วแล้วกะพักไว้นะครับเนาะแล้วก็มาเปิดแก๊สครับลวกหมึกบัดทีนี้อ่ะ ลวกหมึกโวยวายที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ ลงไปแล้วครับบัดทีนี้โอ้ยบักอย่างสวยงามเลยเป็นเจไดครับแล้วก็ตักใส่ถ้วยซะแล้วบัดทีนี้ เออตัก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  ตักจังไหนแล้วก็มาเทเส้นครับใส่ไข่ลวกในโอ้บ่ได้เฮ็ดวิธีการไข่ลวกให้เบิ่งเนาะขอโทษได้หลายแล้วก็ใส่หมึกลงไปครับผม เออใส่ไข่ลวกใส่หมึกใส่หยังเข้าไปก็ดูหน้าตาเป็นตากินนั่นแหละเนาะโอ้ยบ่เคยเฮ็ดแนวนี้จักเทื่อเอาจวดบัดทีนี้อ่ะกระดกจักแก้วนึงบัดทีนี้ โอ้ยจะแม่นกินแต่แซ่บเนาะพุ่นน่ะอ่ะยกยกยกเมิดเอิดเติด อ่าว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะผมขออนุญาตพากเด้อ เฮ้ยหลังจากที่ยกไปแล้วก็ซดบัดทีนี้ เอาตักเข้าไปเส้นติดคอตายซะเนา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 ะอ่ะ บุ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่ะยำเข้าไปอ่ะเส้นยังยำบ่แหลกอยู่เลยนั่นใส่เข้าไปปลาหมึกปลาที่นี่อ่ะหมึกโวยวายเนาะ สงสัยเกิดมาบ่เคยพอหมึกเพิ่นนี่เอาเอา ยัดด้วยผักไปที่นี่เอา ยัดเข้าไป เออบุ้ยยำไหม สุดจัดประหลัดบอกขนาด อ่ะแหลกไปนั่นแหลกไปแหลกไปอ่ะตักไว้ครับตักไว้เส้นตักไว้มายัดเข้าไปอีกอ่ะยัดเข้าไป เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นความสามารถส่วนบุคคลเด้ออย่าสุภาพกันกินแบบนี้เด้อติดคอตายได้เด้ กัดเข้าไปผักหอมเลยบุ้ยกินมันคือหมูคือปวกเพิ่นเพิ่นนี่ นะ การสิเฮ็ดเป็น signature ของเจ้าของตัวนี้ไหมอืม ทั้งมือซ้ายมือขวาอ่ะ ตามเข้าไปอีกครับพี่น้องตามเข้าไปอีกโอ้ยเนาะ อ่ะตักเข้าไปอีกว่าที่นี่มา เอา เบิ่งมาที่นี่เส้นมันใหญ่นะพี่น้องเนาะเส้นมันใหญ่แห้งนะต้องค่อยๆกินเด้อ ผู้ใดอย่าสุภากันไปเฮ็ดอันแนวนี้เด้อ สิบอกให้เด้อ พุ่นน่ะ ตามด้วยหมึกโวยวายโอ้ย ยำเข้าไปไปที่นี่ ยำเข้าไปยำเข้าไปขี้เกียจข้างหลังก็สามตัวไล่กันอยู่ว่าซั่นพุ่นนะ โอ้ยฉากหลังงามขนาดทั้งไม้ฟอยทั้งหมวกกันน็อก ฉากหลังนี่บ่ค่อยเตรียมการนะ <laughs> งบหน่อยครับ <laughs> เอาละครับปัจจุบันตามด้วยผักหอมนะบัดทีนี้อ่ะ ยำเข้าไปอีกบู๊ย สุดยอดเลยยัดเข้าไปยัดเข้าไป ปลายผักเหลืองๆก็บ่ออกเลยนี่พุ่นนะ อ่ะเอาให้หมดต้องหมดเออนั่นล่ะไป เอาต่อมาทีนี้เออ บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวสิขายขี้หน้าเพิ่น อ่า ได้การได้การ อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกน้ำเม็นบ่ซุมเจ้านั่นน่ะ เฮ้ย เอายัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปเออนั่นล่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่ได้เฮ็ดเสียงแซ่บให้ฟัง อ่าเอายัดเข้าไปอีกยัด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 เข้าไปอีกบู๊ยถึงหมึกโวยวายติดเข้าไปนำพี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดสุดยอด ไปแนมหาผักกันมาที่นี่อ่ะตั้งโอครับตั้งโอ อู้ตั้งโอนี่คิวเถอะแต่ว่าก็กินได้พี่น้องเอ้ย สุดยอด ยำเข้าไปแย่เข้าไป ได้ผมเสียเสียงนะ อืม อ่ะตามเข้าไปอีกครับอุ้ยตามด้วยต้นหอมสงสัยขับถ่ายบ่ค่อยดีเพิ่นนี่นะต้องกินผักหลายๆเออยำเข้าไปอีกเอ้ย เนี่ยเป็นยังไงลีลาในการกินผักบ่คือหมูครับบ่คือหมูบ่คือหมูบอกเลย signature เจ้าของเลยนี่ เออยำไปเรื่อยๆ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อครับเด้อผู้ใดก็เบิ่งอยู่ก็ได้ อืม เอาเข้าไปอีก อืมยำเต็มแก้มเต็มปากเต็มคำครับเอาแย่เข้าไปอีกได้บ่ โอ้ยมาม่าโอเคนี่เส้นมันใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่เด้อ พุ่นน่ะ ยัดเข้าไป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 เรื่อยๆยัดเข้าไปเรื่อยๆเออแนมหาผักใบตั้งโอครับโอ้ยขิวกุบที่ใบนี่บอกเลยแต่ว่าก็แซ่บครับ เนาะใบอันนี้แซ่บกินยังไงก็แซ่บครับยัดเข้าไปอีกครับผมยัดเข้าไป โอ้ยโอ้ยคือแซ่บจังเนาะคือแซ่บจังเนาะต้นหอมแล้วครับปัจจุบันนี้ต้นหอมยัดเข้าไปอีกเออ คือบ่มุมได้หลายเนี่ยเหรอเฮ้ยมากินเพียงสองต้นได้ไหมผักตำบักหลายไหมโอ้เพิ่นนี่แหมโอ้ยเพิ่นน่ะปลายผักเหลืองๆนี่ก็บ่เว้นได้กินได้หมด เข้าไปในกระเพาะก็ตายหมด เออ ไปครับยัดต่อไปที่นี่เอ้ย ยัดเข้าไปยัดเข้าไป อืม นั่นล่ะ อุ้ยบ่อยากพากโดนเด้หิวเข่าไหม เฮ้ยหิวเข่าคักหิวเข่าแน่ อ่ะต้นหอมครับพี่น้องมาที่นี่ ต้นหอมครับยัดเข้าไปอีกไปที่นี่เอ้ยขี้เกียจกันแล่นไล่กัดกันข้างหลังบนเอายกละไปที่นี่เอายกยกครับน้ำเก๊กฮวยเนาะน้ำเก๊กฮวยนะครับเย็นๆนะอย่าด่ามาเด้อมันเป็นน้ำเก๊กฮวยเด้อ เด็กน้อยเขามาเบิ่งก็อย่าลอกเลียนแบบเด้อครับเด้อผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำเด้อฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ